สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ วันนี้เวลา 8:45 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านโรงเรียนชายขอบที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขาสูงชันห่างจากจังหวัดน่าน 145 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ 2 ชั่วโมงปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นมีนักเรียน 131 คนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยลื้อมีครู 9 คนซึ่งเป็นคนหนุ่มสาวที่อุทิศตนพักอาศัยอยู่ที่โรงเรียนทำให้มีเวลาดูแลเอาใจใส่เด็กจัดสอนเสริมหลังเลิกเรียนผลการเรียนของเด็กจึงมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ระดับภาคระดับจังหวัดและระดับประเทศ นอกจากนี้ยังสอนให้เด็กเล่นดนตรีเล่นกีฬาทำแปลงเกษตรเด็กๆจึงเกิดความใกล้ชิดกับครูและผูกพันกับวิทยากรท้องถิ่นที่มาช่วยสอนทอผ้าพื้นเมืองและสอนภาษาลาวเนื่องจากโรงเรียนอยู่ห่างจากเมืองเงินสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพียง 9 กิโลเมตร ด้านโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประสบผลสำเร็จดีเด็กมีภาวะทางโภชนาการและสุขอนามัยที่ดีรู้จักเก็บออมผ่านกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนและมีโอกาสทางการศึกษาสูงขึ้น จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนผู้บังคับบัญชาลูกเสือรถไฟมักกะสันบ้านห้วยเหล่าตำบลชนแดนอำเภอสองแควพระราชทานสิ่งของแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้แทนนักเรียนชายหญิงในการนี้ทรงเปิดอาคารเรียนคุณสหัสบุญญาวิวัฒน์ซึ่งนางสำลีบุญญาวิวัฒน์ได้บริจาคเงินสร้างขึ้นเป็นอาคารเรียนชั้นเดียว 3 ห้องเรียนสำหรับนักเรียนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 29 คนที่เรียนร่วมกันโดยบูรณาการการเรียนการสอนเชื่อมโยงเข้าหาชุมชนเรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัวและคงเอกลักษณ์ชนเผ่าขมุไว้ควบคู่กับการใช้คอมพิวเตอร์แบบพกพาหรือแท็บเล็ตให้เด็กมีความรู้เท่าทันโลกยุคปัจจุบัน รวมทั้งนำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่จากปราชญ์ชาวบ้าน โอกาสนี้ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริต่างๆที่ประสบผลสำเร็จอาทิโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่ให้นักเรียนปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงปลาดุกเป็ดเทศไก่หมูกบและเพาะเห็ดนางฟ้า ผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารกลางวันแก่นักเรียนทำให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงส่วนที่เหลือจำหน่ายในชุมชน ด้านโครงการฝึกอาชีพสอนนักเรียนทำไม้กวาดและจักสานเพื่อให้มีทักษะด้านวิชาชีพติดตัวและสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ส่วนโครงการส่งเสริมสหกรณ์จัดกิจกรรมออมทรัพย์กิจกรรมร้านค้ากิจกรรมการเกษตรเพื่อส่งเสริมความรู้และสร้างนิสัยด้านการเก็บออมทำบัญชีรายรับรายจ่ายแก่นักเรียนโอกาสนี้มีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดสร้างบ้านพักครูเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ครูผู้สอนที่ต้องเดินทางไปกลับพร้อมทั้งรับสั่งให้นำคู่มือการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กที่ทรงจัดทำขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้โรงเรียนที่มีครูไม่เพียงพอหรือมีนักเรียนจำนวนน้อยมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการในวิชาต่างๆ ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามโครงการตามพระราชดำริและกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนสำริดที่บุญวิทยาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดสำริดที่บุญอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ ซึ่งทรงรับเป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริเมื่อปี 2552 ในการนี้ได้ถวายสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับโรงเรียนแด่พระครูวิจิตรธรรมสาธกเจ้าอาวาส โรงเรียนแห่งนี้เดิมเป็นสำนักศาสนาเปิดสอนทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลีในปี 2550 ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นแก่เยาวชนที่บรรพชาเป็นสามเณรในพื้นที่อำเภอวังชิ้น ปัจจุบันมีสามเณรนักเรียน 87 รูปจำนวนนี้มีชาวไทยภูเขาเผ่าปากากยอรวมอยู่ด้วย ปีการศึกษาที่ผ่านมาขยายชั้นเรียนสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นห้องเรียนในนามโรงเรียนเตชะวันวิทยา เชตวันวิทยามีสามเณรนักเรียน 20 รูปและจะเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีต่อไปเนื่องจากอยู่ระหว่างการขยายชั้นเรียนส่วนผลการดำเนินงานใน 5 โครงการตามพระราชดำริด้านการศึกษาสามารถส่งเสริมให้สามเณรนักเรียนศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากห้องสมุดและอินเทอร์เน็ตและเรียนรู้ทดลองสิ่งต่างๆรอบตัวโดยจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์อาทิการศึกษาน้ำหมักชีวภาพที่มีประสิทธิภาพของน้ำหมักผลไม้จากลิ้นจี่ป่าสำหรับใช้ขจัดกลิ่นอับชื้นของจีวรจากเชื้อแบคทีเรียซึ่งสามารถนำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อยอดใช้ขัดเครื่องทองเหลืองทำความสะอาดห้องน้ำห้องครัว ส่วนงานด้านอาชีพจัดวิทยากรฝึกสอนงานปั้นหล่อปูนปลาสเตอร์เป็นของที่ระลึกโดยปราชญ์ชาวบ้าน ด้านศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมให้สามเณรนักเรียนร่วมกิจกรรมพิธีสืบชะตาหลวง งานตานก๋วยสลากซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่น รวมทั้งการสวดเบิก เป็นการสวดตามประเพณีล้านนาที่นิยมสวดในงานพิธีสำคัญเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย และเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีการปลูกพืชผักสวนครัว และทำปุ๋ยหมักชีวภาพ รวมทั้งเพาะเห็ดนางฟ้า ตลอดจนปลูกพืชสมุนไพรสำหรับใช้ในโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของอาชีพการเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และผลผลิตที่ได้นอกจากจะนำมาทำอาหารเพลฉัน ควบคู่กับนมพระราชทานแล้ว ยังจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน ให้ได้เรียนรู้ระบบสหกรณ์ที่จดบันทึกรายรับรายจ่ายของสมาชิกอย่างต่อเนื่องด้วย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ รวมทั้งหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งมีผู้ป่วยไปเฝ้าทูลละอองพระบาทขอรับพระราชทานความช่วยเหลือ เพื่อเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ เนื่องจากครอบครัวฐานะยากจน โดยป่วยเป็นโรคหัวใจ มะเร็ง รวมทั้งตามัวมองไม่เห็น
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเสร็จสิ้นการปฏิบัติพระกรณียกิจณกรุงโดฮารัฐกาตาร์ก่อนจะเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่นครนิวยอร์กในฐานะทรงเป็นประธานคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาสมัยที่ 21
วันที่ 1 ตุลาคม 2555 เวลา 9:52 น.ตามเวลาท้องถิ่นกรุงโดฮารัฐกาตาร์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังมูลนิธิกาตาร์เพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์ทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์พักพิงเหยื่อการค้ามนุษย์โดยมีพลตรีอับดุลลายูซุฟอัลมานที่ปรึกษาพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐกาตาร์และประธานมูลนิธิเฝ้ารับเสด็จ โดยมูลนิธิกาตาร์เพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์เป็นองค์กรอิสระตั้งขึ้นเมื่อปี 2551 ตามพระดำริของพระชายาองค์ที่สองของเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์เพื่อป้องกันและต่อต้านการค้ามนุษย์ในกาตาร์โดยเฉพาะกับเด็กสตรีและแรงงานไร้โอกาสซึ่งได้ให้ความช่วยเหลือด้านทุนทรัพย์คำปรึกษาด้านกฎหมายตลอดจนที่พักอาศัยแก่เหยื่อจากการค้ามนุษย์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานหรือคนรับใช้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือถูกทารุณกรรมจากนายจ้าง โดยถือเป็นความพยายามอีกส่วนหนึ่งของรัฐกาตาร์ที่ต้องการป้องกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวหลังจากได้มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับการต่อต้านการค้ามนุษย์ตามแนวพระดำริอย่างต่อเนื่องและมุ่งเน้นการดำเนินงานให้สอดคล้องกับมาตรฐานระหว่างประเทศและวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาของประเทศกาตาร์ ทั้งนี้รัฐกาตาร์มีประชากรประมาณ 1,700,000 คน เป็นชาวกาตาร์ประมาณ 300,000 คน ที่เหลือกว่า 1,400,000 คน เป็นชาวต่างชาติที่ประกอบอาชีพต่างๆ เช่นขายแรงงานในการก่อสร้าง ในร้านอาหาร รวมถึงเป็นคนรับใช้ตามบ้าน เวลา 13:15 น.เสด็จไปยังมีเชเรฟ Enrichment Center หรือศูนย์ส่งเสริมความรู้โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และออกแบบเมืองใหม่ในย่านใจกลางกรุงโดฮาตามพระประสงค์ของเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ โดยเป็นสถานที่จัดแสดงข้อมูลของโครงการด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศอันทันสมัยเพื่อให้ผู้ชมได้รับรู้ถึงประวัติความเป็นมาและวิถีชีวิตนับตั้งแต่อดีตจนมาเป็นรัฐกาตาร์ในปัจจุบันทั้งด้านที่อยู่อาศัยอาชีพสังคมชีวิตความเป็นอยู่และการศึกษาตั้งแต่อดีตที่ประชาชนมีอาชีพเป็นชาวประมงงมหอยไข่มุกเนื่องจากเป็นเมืองชายทะเลจนกระทั่งมีการขุดพบก๊าซธรรมชาติและน้ำมันส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจจนประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยโครงการก่อสร้างเมืองใหม่ของกาตาร์มีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2559 เวลา 13:50 น.เสด็จไปยังพิพิธภัณฑ์ศิลปะอิสลามโดยมีนายอับดุลลาซิสอัลกานิมหัวหน้าฝ่ายพิธีการของพิพิธภัณฑ์และนางสาวโรดาโมฮัมหมัดอาจารย์พิเศษประจำพิพิธภัณฑ์เฝ้ารับเสด็จ พร้อมทั้งนำทอดพระเนตรภายในพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมศิลปะอิสลามจากประเทศต่างๆเปิดแสดงให้ผู้สนใจเข้าชมและศึกษาหาความรู้โดยจัดแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนตามประเภทอาทิเครื่องประดับสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความงดงามทั้งเครื่องทองเหลืองเครื่องแก้วโคมไฟพรมจารึกบทสวดในคัมภีร์อัลกุรอานศิลาจารึกภาษาอาหรับแผ่นหินแกะสลักภาษาอาหรับรวมถึงหนังสือตำราจากประเทศต่างๆที่เขียนเป็นภาษาอาหรับเช่นหนังสือเรื่องรามเกียรติ์ฉบับภาษาอาหรับโดยจัดแสดงในตู้กระจกปรับอากาศเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชม ในการนี้ประทานของที่ระลึกแก่หัวหน้าฝ่ายพิธีการพิพิธภัณฑ์และทรงลงพระนามในสมุดเยี่ยมจากนั้นเสด็จกลับไปโรงแรมแกรนด์ไฮแอทโดฮาที่ประทับประทานพระวโรกาสให้นายปัญญรักษ์ภูลทรัพย์เอกอัครราชทูตณกรุงโดฮารัฐกาตาร์เฝ้าถวายของที่ระลึกในการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่รัฐกาตาร์ในครั้งนี้ เวลา 6:30 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นกรุงโดฮารัฐกาตาร์ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 4 ชั่วโมงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จจากโรงแรมแกรนด์ไฮแอทโดฮาที่ประทับไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงโดฮาเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ QR 083 เสด็จไปยังนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยมีพลตรีอับดุลลายูซุฟอัลมานที่ปรึกษาพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐกาตาร์และประธานมูลนิธิกาตาร์เพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์นายปัญญรักษ์ภูลทรัพย์เอกอัครราชทูตณกรุงโดฮาพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าส่งเสด็จ อันเป็นการเสร็จสิ้นพระกรณียกิจในการเสด็จเยือนรัฐกาตาร์อย่างเป็นทางการ จากนั้นจะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการทรงร่วมการประชุมคณะกรรมการ 3 ของการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยที่ 67 ณ นครนิวยอร์ก ก่อนจะเสด็จกลับไปประทับณกรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในฐานะที่ทรงเป็นเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาต่อไป
ข้าราชการทหารตำรวจและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆได้ไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างต่อเนื่อง ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันในวันนี้มีเหล่าข้าราชการทหารตำรวจหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจากทุกสารทิศนำใจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันอาทิพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมคณะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพร้อมคณะ พลตรีวีรชัยอินทุโสพลเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกพร้อมคณะพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยผู้บังคับการตำรวจจราจรพร้อมคณะ พันเอกบุญชูกลิ่นสาครผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่2รักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีพร้อมคณะ ท่านพระครูเมธากิจโกศลเจ้าอาวาสวัดไทยสามัคคีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพร้อมคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ นางสุพัฒนาอาทรพไทยประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมคณะ ข้าราชการกรมตรวจบัญชีสหกรณ์และเครือข่ายมวลชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าทั้งนี้ด้วยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรไทยเสมอมา